เอาฟางก่อนเอาฟางก่อน แบกฟางไปให้วัวนะคะเพื่อนไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายละเอียด แบกฟางจ้า อร่อยไหมตัวน้อยอร่อยไหมจ๊ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะยายละเอียดแบกฟางให้วัวนะจ้า อ้าว แบ่งกันนะคะแบ่งกันคนละเปียงสองเปียงอ้าว มาม่ามาแล้วค่ะมาม่ามาแล้วค่ะ เชิญ แบ่งกันนะคะแบ่งกันคนละเปียงสองเปียงอ้าว มาม่ามาแล้วค่ะมาม่ามาแล้วค่ะ เชิญ จะแบกหญ้าเขียวๆมาให้นะคะ ก็ต้องกิน มาม่ารอนะคะ อ้าว จ้ะ รอหญ้าตายังไปเอาหญ้าอยู่ ถือกล้องมือทางนี้ถือกล้อง และจะวางทางไหนล่ะ เอาวางข้างหลังเนาะหนึ่งสอง ปึ๊บ พ่อหน่อย บอกคมพ่อหน่อยมีดก็ได้ ได้แล้ว วัว อันนี้เอา แบกฟางไปให้วัวนะคะเพื่อนจ้า รอหญ้ารอหญ้าตายังไปเอาหญ้าอยู่ ถือกล่องกินมามารอนะคะ เดี๋ยว ขอตา ให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้าให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้าจ้ะ รอหญ้ารอหญ้าตายังไปเอาหญ้าอยู่ ถือกล่องให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้าจ้ะ รอหญ้ารอหญ้าตายังไปเอาหญ้าอยู่ ถือกล่อง จะแบกหญ้าให้ แบกฟางให้วัวนะคะหญ้าเขียวๆมาให้นะคะ ก็ต้องกิน มาม่ารอนะคะ อ้าวกินจ้ะ รอหญ้ารอหญ้าตายังไปเอาหญ้าอยู่ ถือกล้องมือทางนี้ถือกล้อง และจะวางทางไหนล่ะ เอาวางข้างหลังนอนหนึ่งสอง ปึ๊บ เดี๋ยวพ่อจะเอา หญ้ามาให้นะคะตอนนี้กินมาม่ารอไปก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ แบกฟางให้วัวนะคะเพื่อน เดี๋ยวพ่อจะเอา หญ้ามาให้นะคะตอนนี้กินมาม่ารอไปก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ <laughs> พ่อหน่อย <laughs> บอกคมพ่อหน่อยมีดก็ได้ ได้แล้ว วาย <laughs> ตัดเชือกตัดเชือก เอาให้วัวนะคะ ป๊าดมีดเขา จะแบกหญ้าเขียวๆมาให้นะคะ ก็ต้องกิน มาม่ารอนะคะ เอา ฟางก่อนเอาฟางก่อน เอาฟางก่อนเอาฟางก่อน อร่อยไหมตัวน้อยอร่อยไหมจ๊ะ เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าละเอียดเบรกฟางให้วัวนะจ๊ะ วาย <laughs> ตัดเชือกตัดเชือก เอาให้วัวนะคะ ป๊าดมีดเขา <laughs> หญ้าเขียวๆมาให้นะคะ ก็ต้องกิน มาม่ารอนะคะ เอา ไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ยายละเอียด แบกฟางจ้า กินมาม่ารอนะคะ เดี๋ยว ตา เดี๋ยวพ่อจะเอา หญ้ามาให้นะคะตอนนี้กินมาม่ารอไปก่อนนะคะ อร่อยไหมคะ <laughs> จะแบกหญ้าให้ ให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้า เอาฟางก่อนเอาฟางก่อน กินมาม่ารอนะคะ เดี๋ยว ตา ค่ะเชิญค่ะ มาม่ามาแล้วจ้า <laughs> มาม่ามาแล้วจ้ากินมาม่ารอนะคะ แบกฟางไปให้วัวนะคะเพื่อกินมาม่ารอนะคะ เดี๋ยว ตา หญ้าเขียวๆมาให้นะคะ ก็ต้องกิน มาม่ารอนะคะ เอา ให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้ากินมาม่ารอนะคะ เดี๋ยว ขอตา แบกฟางไปให้วัวนะคะเพื่อนมือทางนี้ถือกล้อง และจะวางทางไหนล่ะ เอาวางข้างหลังเนาะหนึ่งสอง ปึ๊บ วาย ตัดเชือกตัดเชือก เอาให้วัวนะคะ ป๊าดมีดเขา กินมาม่ารอนะคะ เดี๋ยว ขอตา ให้วัว ให้วัวให้ควายนะคะตอนนี้ก็ต้องรอ พ่อบ้านไปเอาหญ้าหามีดมาตัดเชือก